เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นตอนที่ 1 การทำงานของคอมพิวเตอร์ครูผู้สอนนายพัฒนพล พันสำราญ โรงเรียนชินนุกูลวิทยา วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของโรงเรียนชินนุกูลวิทยาในการเรียนการสอนออนไลน์ช่วงโควิด -19 โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำลอกเลียนแบบหารายได้แต่เพียงอย่างใดซึ่งเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการวงเล็บพว.และสื่อวิดีโอจาก YouTube ช่อง พอยลี่เล่นกินเที่ยวโปรแกรมที่เกี่ยวข้อง Scratch ผู้จัดทำนายพัฒนพล พสำราญครูโรงเรียนชินนุกูลวิทยา หน่วยเรียนรู้ที่ 2 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาเปิดหนังสือกัน หน้าที่ 30 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะครับในสัปดาห์นี้เราจะมาดูกันตรงนี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 จะมีหน่วยการเรียนรู้อะไรบ้าง ตรงนี้นะครับก็คือการทำงานของคอมพิวเตอร์และการออกแบบอัลกอริทึม การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การตรวจสอบ ข้อผิดพลาดของโปรแกรม Scratch เคลื่อนที่เหมือนจริงตัวแปรตัวละครเคลื่อนที่การเขียนโปรแกรม และการเขียนโปรแกรมคำนวณนะครับ ซึ่งในทั้งหมดนี้ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียน2ส่วนนะครับ ก็คือการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ การทำงานคอมพิวเตอร์และการออกแบบอัลกอริทึมส่วนนี้ นะ เรามาดูต่อ ปั๊บ การทำงานคอมพิวเตอร์ การทำงานคอมพิวเตอร์นะครับ จะรับข้อมูลเข้ามาจาก นั้นประมวลผลแล้วส่งข้อมูลออกไปโดยการรับข้อมูลจะรับผ่านทางหน่วยรับเข้าเช่นแป้นพิมพ์เมาส์แล้วมาประมวลผลด้วยหน่วยประมวลผลกลางหรือ CPU แล้วส่งข้อมูลออกมาทางหน่วยส่งออกเช่นจอภาพเครื่องพิมพ์ลำโพงเป็นต้นนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเราจะมาดู คลิปวิดีโอสั้นๆ1คลิปนะครับก่อนเรียนต่อนะครับ
ฮาร์ดแวร์เป็นองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ที่เราทุกคนสามารถจับต้องได้ โดยแบ่งออกเป็น 4 หน่วยย่อยๆ นั่นก็คือหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล หน่วยความจำ และหน่วยแสดงผล หน่วยแรกนั่นก็คือ Input Unit หรือที่เราชอบเรียกกันว่าหน่วยรับข้อมูล ซึ่งจะมีหน้าที่หลักในการรับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ในรูปแบบต่างๆ ยกตัวอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือเมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการชี้ตำแหน่งการทำงาน รวมถึงการสั่งการให้คอมพิวเตอร์ทำงานอีกด้วย ต่อมาเป็นแป้นพิมพ์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่รับข้อมูลป้อนเข้า ที่เป็นตัวอักษร ตัวเลข รวมถึงชุดคำสั่งต่างๆ ต่อมาเป็นกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายรูปนั้นเป็นอุปกรณ์รับข้อมูลเข้าประเภทมัลติมีเดีย ต่อมาคือสแกนเนอร์ เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลประเภทอ่านด้วยแสง จะทำการอ่านข้อมูลด้วยแสง แล้วส่งข้อมูลเหล่านั้นไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับหน่วยประมวลผลกลาง หรือที่เราชอบเรียกอย่างหนึ่งว่า CPU หน่วยนี้จะทำหน้าที่ประมวลผลจากหน่วยรับข้อมูลที่นำข้อมูลส่งเข้ามา โดยหน่วยประมวลผลกลางจะประกอบไปด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือ 1 หน่วยคำนวณและตัดแต่ง ที่ทำหน้าที่ออกแบบการคำนวณอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ 2 หน่วยควบคุม ที่ทำหน้าที่ควบคุมลำดับขั้นตอนการประมวลผล และการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในหน่วยประมวลผลกลาง หน่วย Output Unit หรือที่เราชอบเรียกกันว่าหน่วยแสดงผล ซึ่งมีหน้าที่แสดงผลลัพธ์ออกมาในรูปแบบต่างๆ จากการประมวลผล เมื่อเราพูดถึงหน่วยแสดงผล สิ่งแรกที่เรานึกถึงนั้นก็คือจอภาพที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นข้อความ รูปภาพ ซึ่งก็จะมีลักษณะที่คล้ายกับจอโทรทัศน์ หรืออาจจะเป็นจอระบบ LCD ต่อมาคือเครื่องพิมพ์ที่เป็นอุปกรณ์การแสดงผลที่แสดงผลออกมาให้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลรายงาน หรือรูปภาพ ซึ่งเครื่องพิมพ์นี้จะมีรูปแบบมากมายให้เราเลือก เช่น เครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์ หรือแบบอิงค์เจ็ต ต่อมาข้อมูลที่เป็นแบบเสียงจะไม่สามารถแสดงออกไปยังหน้าจอของคอมพิวเตอร์ได้ แต่จะอาศัยอุปกรณ์แสดงเสียงเฉพาะ ที่เรียกว่าลำโพง ซึ่งช่วยส่งเสียงออกมาให้เราได้ยินกัน
อ้าว จบกันแล้วนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาเปิดหนังสือหน้าที่ 32 กันต่อเลยดีกว่านะครับ การทำงานคอมพิวเตอร์นั้น จะต้องมีโปรแกรมสั่งงานพัฒนาโปรแกรมนะครับ จะมี 2 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ต้องนึกถึงสิ่งที่ต้องให้คอมพิวเตอร์ทำงาน โดยกำหนดออกมาเป็นขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนที่ 2 เปลี่ยนจากขั้นตอนการทำงานเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่เข้าใจ นะครับ ลำดับขั้นตอนการทำงานคอมพิวเตอร์จะคล้ายกับการทำงานของมนุษย์ เมื่อมนุษย์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งต้องมีลำดับการทำงาน ซึ่งออกแบบไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเช่นเดียวกับคอมพิวเตอร์นะครับ การออกแบบขั้นตอนการทำงานเบื้องต้นให้กับคอมพิวเตอร์ เราอาจพิจารณาว่า ต้องการให้คอมพิวเตอร์รับค่าใดเข้าไป แล้วต้องประมวลผลอย่างไรผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างนี้ดีกว่า ตัวอย่างถ้าต้องการออกแบบโปรแกรมเครื่องคิดเลข โดยบวกเลขจำนวน 3 จำนวนนะครับ โดยมีเลข 105 238 และ 310 สามารถออกแบบขั้นตอนการทำงานได้ดังนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ซ้ายสุดเป็นเลข 105 28 238 และ 310 ให้ส่งข้อมูลไปที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า process หรือการประมวลนะครับนำ105 บวกด้วย 238 บวกด้วย 310 แล้วเก็บผลลัพธ์ เมื่อเราได้ผลลัพธ์เสร็จเราก็ส่งข้อมูลไปที่หน่วยส่งออกนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ input ตรงนี้ process และตรงนี้ output นะครับ เรามาดูหน้าต่อไปหน้าที่ 33 นะครับ การรับข้อมูลจากหน่วยรับเข้า เช่น แป้นพิมพ์มาเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์ จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาจากตัวอย่างมี 3 ตัวแปร และเก็บข้อมูล 3 ค่าโดยออกแบบขั้นตอนดังนี้นะครับ เห็นไหมครับ 1. เริ่มต้นรับค่า 105 เข้ามาเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่า w 2. รับค่า 238 เข้ามาเก็บใน ตัวแปร x 3. รับค่า 310 เข้ามาเก็บตัวแปร y เห็นไหมครับ ต่อมา จะเป็นสีเหลืองตรงนี้ process หรือประมวลผลนะครับนำ w บวก x บวก y แล้วเก็บผลลัพธ์ในตัวแปร z สุดท้ายแสดงผลลัพธ์ออกทางจอภาพนะครับ แสดงผลบวก z จบ ตรงนี้นะครับ พอเข้าใจเนาะเรามาเปิดหน้าที่ 34 นะครับ หน้าที่ 34 ตรงนี้ ก็คือ เราจะมาสู่ หน่วยที่ 2 นะตอนที่ 2 การออกแบบอัลกอริทึม การออกแบบอัลกอริทึมนั้น การเริ่มเขียนโปรแกรมจะต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมมาก่อนนะครับ หรือเรียกว่าการออกแบบแบบอัลกอริทึมทำได้โดยการสร้างลำดับคำสั่งของคอมพิวเตอร์ทำงาน เช่น ถ้าต้องการให้ตัวละครเคลื่อนที่ไป 109 หมุนซ้าย 90 องศา แล้วเดินอีก 109 สามารถเขียนได้ดังนี้นะครับ เริ่มต้น คลิกเมาส์ เดิน109หมุนซ้าย90องศา เดิน109จบนะครับ คอมพิวเตอร์จะทำงานตามคำสั่งอัลกอริทึมได้อย่างถูกต้องนั้นต้องออกแบบอัลกอริทึมตรงนี้ให้สมบูรณ์นะครับโดยตรวจสอบเงื่อนไขทุกกรณีแล้วจึงพัฒนาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยผิดใช่ไหม หรือไม่สมบูรณ์สามารถปรับปรุงอัลกอริทึมได้แล้วแก้ไขโปรแกรมต่อไปนะครับเรามาดูหน้าต่อไปหน้าที่35หน้าที่35หน้าที่35ดูตรงนี้ ตัวอย่างนะครับ ถ้าต้องการออกแบบอัลกอริทึมประมวลผลการสอบโดยวิชาที่สอบจะมีคะแนนเต็ม100คะแนน ถ้าทำคะแนนได้มากกว่าหรือเท่ากับ70จะสอบผ่าน และถ้าคะแนนน้อยกว่า70คะแนนจะสอบไม่ผ่านปัญหานี้ข้อมูลรับเข้าคือคะแนนส่วนข้อมูลส่งออกคือผลการสอบเราอาจเขียนอัลกอริทึมได้ดังนี้ เห็นไหมครับ ก่อนอื่นเริ่มต้น รับคะแนน ตัวแปร x นี่นะครับคือตัวแปรนะครับตัวแปร x สัญลักษณ์ตรงนี้หรือ symbol ตรงนี้ก็คือรับเป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับ จากนั้น รูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดตรงนี้ คือการตัดสินใจนะครับ เลขตรงนี้เป็นเลขอะไรสมมุติเป็นเลข อะไรดีเนาะ เป็นเลข80ละกัน80มากกว่าหรือเท่ากับ70ใช่ไหม ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง ถ้าเงื่อนไขนี้จริงจะเป็นยังไง ผลสอบ อ๋อครูยกใส่ผิดเอง ดูตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าผลสอบผ่านนะครับเดี๋ยวขอโทษ มีปัญหาทาง เทคนิคนิดหน่อย เดี๋ยวครูยกแก้เลยนะ เรามาดูตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ รับคะแนน ตัดสินใจนะครับ ถ้าได้80คะแนนเป็นจริง ผลสอบผ่านนะครับ ถ้าได้ ตรงนี้ได้50คะแนนไม่จริงก็คือ x มากกว่า70ไม่จริงผลสอบไม่ผ่านทั้งนั้นทั้งนี้นะครับจะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน จะส่งผลไปที่ เครื่องปริ้นนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเครื่องปริ้นเป็นเอกสารแสดงผลสอบ ตรงนี้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ จากตรงนี้ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ จากซ้ายมือของหนังสือของนักเรียนนะครับ ที่จะเขียนว่าเริ่มต้น 1 รับค่าคะแนนมาเก็บใน x นี่แหละครับตัวแปร x 2 ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ผลสอบผ่าน ถ้า x มากกว่า 70 ผลสอบไม่ผ่านน้อยกว่า 70 ผลสอบไม่ผ่าน 4 แสดงผลสอบ จบนะครับ การออกแบบอัลกอริทึมควรเขียนการทำงานหลักๆออกมาก่อนสำหรับการทำงานย่อยๆ อาจแทรกเข้าไปในภายหลังก็ได้ ดังนั้น เวลาเราทำตรงเนี้ยเราต้องทำหลักๆก่อน ส่วน detail หรือรายละเอียดย่อยๆ ค่อยทำทีหลังก็ได้นะครับ อ่ะ สำหรับการบ้าน มีการบ้านในวันนี้นะครับ มีการบ้านอยู่2หน้า หน้าที่ 36 และหน้าที่ 37 นะครับ โดยที่หน้าที่ 36 เห็นไหมครับ ข้างบน เดี๋ยวครูยกอ่านโจทย์นะ นักเรียนออกแบบขั้นตอนการทำงานโปรแกรมเครื่องคิดเลข 4 จำนวนระหว่าง 220 680 990 และ 1150 เห็นตรงนี้ไหมครับ การบ้านหน้าที่ 36 นักเรียน ให้ครูยกแนะนำเลยแล้วกันนะครับ เปิดหนังสือเลย เปิดหนังสือย้อนกลับไป ที่หน้าที่ 32 ครับหน้าที่ 32 หน้าที่ 32ครูยกย้อนตรงนี้เลย หน้าที่ 32 ปั๊บ เห็นไหมตรงนี้ คุ้นไหม โจทย์เหมือนกัน คล้ายๆกันดีกว่า การบ้านคือรับ 4 ค่า ตรงนี้ตัวอย่างรับ 3 ค่า โอเคนะ แล้วเราก็ต้องวาด ออกแบบอัลกอริทึม เราก็วาดตรงนี้เลย เราไม่จำเป็นต้อง W X Y ก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม W X Y ตรงนี้มันก็มีแค่ 3 เราอาจจะเป็น A B C D ก็ได้ แล้วผลลัพธ์รวมกันที่ Z ก็ได้นะ โอเคนะ อันนี้สำหรับการบ้านหน้าที่ 36 นะครับ การบ้านหน้าที่ 37 นักเรียนออกแบบอัลกอริทึม การประมวลผลการสอบโดยกำหนดโจทย์ดังนี้โจทย์บอกว่าไง เริ่มต้นรับค่าคะแนนเก็บใน x ถ้า x มากกว่า 49 ผลสอบผ่าน ถ้า x มากกว่า 50 ผลสอบไม่ผ่าน น้อยกว่า 50 ผลสอบไม่ผ่านนะครับ แสดงผลสอบ คุ้นไหมครับเด็กๆน่าจะคุ้นอยู่ เรามาเปิดตัวอย่างนี้เลย เปิดหนังสือหน้าที่ 35 เห็นไหมครับหนังสือที่3ที่หน้าที่35โจทย์ตรงนี้ เราวาดอัลกอริทึมตรงนี้ คล้ายๆตรงนี้เลยนักเรียนลอง แก้โจทย์ตรงนี้ให้ เป็นแบบ หน้าที่35นะ เราเอาโจทย์ตรงนี้เริ่มต้นรับค่าเก็บใน x x มากกว่า90ผลสอบผ่าน x น้อยกว่า50ผลสอบไม่ผ่าน แสดงผลสอบ เหมือนกันไหมเหมือนกันน่าจะทำได้นะลองดูนะแล้วข้างล่างเห็นไหมครับ จากอัลกอริทึมประมวลผลแล้วนักเรียนคิดว่า ถ้าคะแนน x เป็นข้อมูลผู้ป้อนข้อมูลแป้นพิมพ์นะครับดังตาราง ผลสอบจะเป็นอย่างไร นักเรียนก็เขียนว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะ เช่นเดี๋ยวกูยกเฉลย1ข้อเลย89คิดว่าผ่านไหม ผ่านแน่นอนเพราะว่า89มากกว่า49นั่นเองแล้วก็ใส่ผ่านนะครับ สุดท้ายข้างล่างนี้นักเรียนมีแนวคิดการปรับปรุงอัลกอริทึมการประมวลผล สอบอย่างไร นักเรียนลองเขียนตามความเข้าใจของนักเรียนนะว่า เป็นยังไงนะครับ ทั้งสองหน้านี้นักเรียนถ่ายรูปมาเมื่อเสร็จแล้วนะถ่ายรูปมาและก็ส่งในกลุ่มไลน์นะครับ นี่ ข้อมูลห้องไลน์กลุ่มป .5 นะครับสามารถส่งงานได้ทางนี้นะครับ นักเรียนก็สแกน ตรงนี้ มา แล้วเข้าห้องเมื่อเข้าห้องเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับชื่อห้องเทคโนโลยีวงเล็บ วิธีการคำนวณป .5 ชื่อห้องนี้เลยนะ แล้วส่วนรูปห้องจะเป็น รูปหน้าหนังสือของนักเรียนนั่นแหละ นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ พอแค่นี้นะครับอย่าลืมการบ้านกันนะครับเด็กๆ